วันนี้เรื่องแรกของเราค่ะ เราก็ยังคงพอเวลาเจอคุณแอนนาเนาะมันก็อยากจะถามถึงเพื่อนรักสักหน่อยนะคะหรือว่าความรู้สึกอัปเดตกันสักนิดนึงค่ะ
อืม
เพราะว่าก็ยังอยู่ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนอยู่นะคะ กับการจากไปของคุณแตงโม ภัทรธิดานะคะ 9 เดือนแล้วค่ะที่เธอจากพวกเราไปนะคะ ล่าสุดไปเจอคุณแอนนาค่ะ ก็เลยถามไถ่หน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆว่ายังไงเหมือนเขาจะมีแบบโปรเจกต์อะไรทำให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคมชัดลึกบันเทิงไงเขานำเสนอข่าวคดีคุณแตงโมบอกว่ามีข้อมูลใหม่สุดแซ่บมีคนบำบัดยาเสพติด แล้วก็เรื่องหลอดน้ำล่าสุดเจอฝั่งเพื่อนสาวคนสนิทคุณแอนนา ก็เลยถามหน่อยนะคะ ถึงเรื่องความฝัน เพราะว่าคุณแอนนาบอกว่าเคยฝันถึงด้วยเนาะพูดในไลฟ์ว่าเนี่ยฝันถึงแตงโมนะคะ
ค่ะ
เลยมา 5 วันก็เป็นเวลากว่า 9 เดือนแล้ว กับเหตุการณ์การเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของนักแสดงสาวแตงโม ภัทรธิดา โดยเธอเนี่ยถูกพบร่างลอยน้ำขึ้นมาในขณะที่เพื่อนแก๊งบนเรือ 5 คน บอกตรงกันว่าเธอเสียหลักตกเรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ
ขณะกำลังนั่งปัสสาวะท้ายเรือ แต่คนในสังคมไม่เชื่อเพราะว่าเรื่องราวมันดูเป็นไปได้ยาก รวมถึงมีภาพหลุดร่างของแตงโมขณะพบศพว่อนโซเชียล จึงยิ่งทำให้ทุกคนค้านสายตาว่ามันไม่น่าเป็นอุบัติเหตุ น่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ฟันธงว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทเท่านั้น ส่งผลให้ทุกคนบนเรือที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถูกตั้งข้อหาหมด แต่ไม่มีข้อหาใดที่ส่อไปเรื่องของการที่ทำให้สาวแตงโมถึงแก่ความตายแบบชัดเจนเลยสักคน ล่าสุดตอนนี้นะคะเหมือนจะมีข้อมูลใหม่ค่ะจากกลุ่มลับ
อืม
สร้างขึ้นเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับสาวแตงโมนะ
ค่ะ
โดยโพสต์ล่าสุดเขียนไว้ว่า เห็นโพสต์กันเรื่องโรงพยาบาลมนารมกับเกล็ดน้ำแข็งเกี่ยวข้องยังไงกับคดีแตงโม หนูงงๆอะค่ะ หนูไม่รู้จริงๆ ซึ่งก็มีคนคอมเมนต์ตอบมากมาย หนึ่งในนั้นอ่านแล้วเข้าใจชัดเจนเห็นภาพมากที่สุดบอกว่า โรงพยาบาลแห่งนี้น่าจะบำบัดผู้ติดยาไอซ์ เพราะมีคำว่าน้ำแข็งใช่ไหมโรงน้ำแข็งซึ่งมีอาการประสาทหลอนค่ะ
อืม
มีหนึ่งคนเสพยาไอซ์มีภาวะประสาทหลอนและเข้ารับการรักษาที่นี่ เขาก็จะมีกลุ่มลับใน Facebook กันเนาะหรือไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือเปล่า
อืม อ๋อ
นะคะ และไปถึงเพื่อนสาวคนสนิทหลังจากเคลียร์ประเด็นเกาเหลาเพื่อนสนิทอย่างแอนนาเนาะผู้สื่อข่าวเลยถามแทนประชาชนทั้งหลาย เรื่องเพื่อนสนิท กลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้าอย่างคุณแตงโมเนี่ยที่จากไปแบบไม่มีวันหวนคืนเกือบครบ1 ปีแล้วอ่ะฝันถึงล่าสุดบอกว่ามาลาแล้วแอนนาบอกว่ายังไง แอนนาบอกขออนุญาตเนาะเรื่องโมเราว่าโมไปภพภูมิที่ดีแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่ฝันถึง
อืม
โมเนี่ยจะฝันในเรื่องทางที่ดีว่าโมอยู่ในที่ที่ดีอยู่ในภพภูมิที่ดี
สวยๆอืม
มาในแบบ สวยอะสวยตลอดคุณแอนนาจะบอกว่าเจอสวยตลอด
สวย
และเราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่า โมเป็นคนไม่เครียดแค้น ไม่อาฆาตเป็นคนที่อโหสิกรรมได้ตลอด เราเชื่อว่าโมไปอยู่ในที่ที่ดี แล้วก็พระเจ้าต้องรักโมแน่นอน บอกอีกครั้งว่าฝันเหมือนกันหลายคน เพื่อนๆก็ฝันเหมือนกันหลายคนว่าโมอยู่ในที่ที่ดี อยู่ในที่ที่สวย แสงสว่างสบาย ทำให้เรารู้สึกว่ามันเยียวยาใจเราได้ระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ
อืม
คืออย่างน้อยๆคุณผู้ชมความฝันถ้าเชื่อเรื่องทางพุทธก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าคนที่จากไปแล้วเนี่ยยังคิดถึงมาหาเพื่อนมาหาญาติมาหาคนที่รัก
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ ก็จะเป็นที่จิตใต้สำนึกของคนที่ฝัน
เรายังคิดถึงเขาอยู่
แล้วคิดดูสิเพื่อนทุกคนเห็นความสวยหมดเลยอะเนาะ
อืม อืม
เราก็จะรู้สึกว่าเพื่อนเขาอะอยากจะให้เป็นอะไรที่โอเค เป็นเรื่องดีๆที่จดจำกันแล้วกันเป็นความทรง่จำที่ดีที่ยังมีกันว่าเพื่อนฉันสวยที่สุดนะคะ
ใช อืม
ก็เอาเป็นว่า เราเข้าใจแหละกลุ่มลับหรืออะไรแบบนี้ เขาก็อยาก ทวงคืนความยุติธรรมหรือยังมีข้อสงสัย
เออบางคนยังติดใจว่ามันใช่เหรอมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต่เราก็เข้าใจคนที่สนิทแล้วก็ญาติๆว่า ถ้ามันยังวนเวียนอยู่กับเรื่องแบบนี้มันก็จะทำให้เราเดินต่อไม่ได้การใช้ชีวิตกับคนที่ยังอยู่มันก็จะมีความทุกข์ตอนนี้ก็อย่างที่คุณแอนนาบอกว่าก็ไม่อยากที่จะพูดถึงแล้วเรารู้สึกแค่ว่าเพื่อนไปดีละ
อืม อืม เขาก็จะอิงจาก บุคลิกของคุณแตงโมว่าเนี่ยคุณแตงโมเองอะด้วยพื้นฐานอะเป็นคนจิตใจดี
ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนตรงๆก็ตาม
เป็นคน เออแต่เป็นคนแบบพูดอะไรแบบ คิดอะไรก็พูดออกมาแต่ว่าพื้นฐานจิตใจอ่ะเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจดีเป็นคนที่พร้อมให้อภัยกับทุกคนแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณแตงโมต้องจากพวกเราไปอ่ะคุณแตงโมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับใครแล้วก็อโหสิกรรมให้กับทุกคนเขาก็ยึดตรงนี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจ
นะคะ
ก็เก็บไว้เป็นความคิดถึงเป็นความทรงจำที่ดี
ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงเราอยากดูผลงานดูได้เลยทางโซเชียลมีเดียย้อนหลังได้เลย
โหเยอะ เยอะมากนี่คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ยังตามดูอยู่
เขาเล่นละครเก่งมาก
เพราะว่า เก่ง เราอะรักแตงโมอยู่แล้วเป็นทุน ในวันที่ มีข่าวออกมาเราก็เศร้ามากๆเหมือนกันตอนนี้ก็ใช้ความคิดถึงด้วยการแบบเนี่ยแหละค่ะไปติดตามดูผลงาน
เนาะ
เก่าๆที่เขาทิ้งไว้ให้เราดูต้องมากมายก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้
เยอะมากด้วยนะคะก็ไป ไล่ดูกันได้เนาะแทนความคิดถึง
อืม ใช่ค่ะ